ถ้าไม่ไหว้ต้องบอกเขาก่อนค่ะว่าปีหน้าเราจะไม่ไหว้เดี๋ยวเขารอ เดี๋ยวทำกินไม่ขึ้นอีนี่ก็ปัญญาอ่อนอีกคนหนึ่งอีก มึงบอกใครแล้วเขามารอมึงกี่โมง มึงนัดเขาทุกปี แล้วมึงคิดว่ามึงไหว้ทุกปีมึงคิดว่าของแดกตลอดทั้งปีมึงไหว้เป็ดตัวหนึ่งนี่อยู่ได้ตลอดทั้งปีเลยเหรอ เขามารอปีเดียวแล้วปีที่เหลือมึงไหว้เขาเขาจะกินยังไงกูถามหน่อยอ่ะถ้ามันกินได้จริงอย่างที่มึงว่าจากการไหว้ที่มึงพูดปีหนึ่งมึงไหว้กี่อย่าง แล้วเป็ดตัวหนึ่งนี่มันเก็บไว้แดกตลอดทั้งปีเลยเหรอ มึงเก็บเป็ดย่างเค็มไว้เขาเหรอหรือยังไง ฮะ เออถ้าปีหนึ่งมึงถวายเป็ดร้อยตัวพันตัวแล้วเก็บไว้ได้กินวันละตัวสามร้อยหกสิบห้าวันมึงทำเป็ดไว้ละสามร้อยหกสิบห้าตัวถวายปีหนึ่งอ่ะกูจะเชื่อ นี่มึงเล่นถวายปีเดียวแล้วมึงบอกว่าเขามานั่งรอถ้าไม่บอกเขาก่อนแล้วอีที่เหลือวันที่เหลือแดกอะไรกันล่ะไม่หิวตายหมดแล้วเหรอ แดกอะไรก่อนปีหนึ่งมึงไหว้ครั้งเดียวแต่ที่เหลือแดกอะไรกันกูถามแค่เนี้ย มึงฟังเหตุผลกูที่กูพูดมีเหตุผลหรือเปล่า ก่อนมึงจะด่ากูว่าละลานความเชื่อคนอื่นมึงฟังเหตุผลที่กูพูด อ่ะตั้งใจฟัง ปีหนึ่งมึงไหว้หนึ่งครั้งมึงจะไหว้ใหญ่ขนาดไหนก็ตามมึงคิดว่าเขาแดกพอปีหนึ่งไหม สามร้อยหกสิบห้าวันมึงแดกข้าวกี่มื้อสามมื้อ สามมื้อใช้เงินเท่าไหร่ต่อการไหว้ปีหนึ่งมึงคิดว่าของที่มึงตั้งไหว้กันมันพอเหรอ ไม่พออ้าวไม่พอแล้วมึงจะบอกว่าเขามานั่งรอได้ยังไง แล้วเขามานั่งรอมึงเห็นเหรอ มึงคุยกับเขาได้สื่อสารกับเขาได้เหรอแล้วเขามารอกี่โมงมึงตั้งข้าวกี่โมงต่อกูตั้งข้าวหกโมงเช้าไหว้เจ็ดโมงเช้าอ่ะมึงไหว้เจ็ดโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าเขามาแล้วถ้าเขามาบ่ายโมงล่ะเขาติดอ่ะเขาติดงานอื่นอ่ะ กูถามจริงติดประชุมในยมโลกอย่างเงี้ย ติดเรียกเรียนรวมคนไม่ได้อ่ะมึงเอากูถามพากันโคตรเง่าสักหลาดรวมคนไม่ได้มาไม่ได้ต้องรออีนั่นอยู่รอยายคนนั้นอยู่รออากงคนนั้นอยู่รออาม่าคนนั้นอยู่เดินไม่ไหวอ่ะมึงว่ายังไง รวมตัวกันไม่ได้มาสายมึงเก็บสำรับข้าวก่อนมึงว่าได้แดกไหมไม่ได้แดกอีก อ้าวมึงว่าจริงไหม แดกก่อน มึงดูทุกวันเวลามึงจะไปเที่ยวมึงขุดคนในโคตรเง่าสักหลาดมึงไปมึงดูว่ามึงรวมกันได้หรือเปล่า มึงยังรวมกันไม่ได้เลยด้วยซ้ำไป มึงยังรวมคนยากยังรวมญาติยากแล้วมึงคิดว่าเขาอยู่ในยมโลกเนี่ยเขาจะรวมกันได้กับมาขอรับของไหว้มึงว่ารวมกันได้กี่โมงก่อนมึงว่าเขาจะไม่มาสายเหรอ อ่ะกูอยากรู้แค่นี้เอาตรรกะง่ายๆแค่นี้มึงลองคิดกันนี่ว่าจริงหรือเปล่า ตรรกะตรรกะและเหตุผลน่ะ มึงไปแดกข้าวกันในครอบครัวมึงยังไปสายเลยอย่าพูดเลย อ่านี่ขนาดมึงมีชีวิตกันอยู่ไม่กี่คนแล้วนี่โคตรเง่าสักหลาดมึงกี่รุ่นกว่าจะรวมกันได้มานั่งกินโต๊ะเดียวอ้ากูถามโคตรเง่าสักหลาดมึงเจ็ดชั่วโคตรย้อนกลับไปมึงตั้งโต๊ะวางจานข้าวอยู่ห้าหกใบมึงว่าแดกยังไงพออ้าว มึงเลี้ยงใครก่อนเลี้ยงใครพอ มึงสารพัดอากงอาม่าอาเตียอาแปะอาจีอาลิมอาซิมอาเศร้าอะไรก็แล้วแต่มึงมึงว่ากี่คน มึงตั้งกี่ถ้วย แล้วถ้าเขาชวนเพื่อนเขามาด้วยจะแดกยังไงอ้าว ถ้ากูมีกูเป็นกูเป็นอากง กูเป็นอากงกูจะเชิญอากงกูเพื่อนกูเป็นอากงเหมือนกันแต่ไม่มีญาติโกโหติกามันไม่ไหว้กูเลยชวนมันมาเอ้ยปีนี้มึงมากูญาติกู ทำของเลี้ยงไว้เดี๋ยวกูเอามึงมามามากินโต๊ะเดียวกับกูแล้วมึงตั้งไว้กูกินโต๊ะเดียวถ้วยเดียวจานเดียวมึงว่ากูจะแดกไงแบ่งคนละครึ่งถ้วยเหรอ อย่างนี้ทุกปีกูไม่ต้องเตรียมเผื่ออากงอาม่าข้างบ้านเหรอ เผื่อเขาเตรียมชวนกันมาทำยังไงล่ะเขาตายกันไปอากงบ้านกูก็ตายอากงข้างบ้านก็ตายอากงบ้านตรงข้ามก็ตาย ตายหากันหมดเลย แล้วอากงบ้านตรงข้ามไม่ไหวอากงบ้านข้างๆบ้านอีลูกมันก็ไม่ไหวอีหลานมันก็ไม่ไหว แล้วต้องมาแดกบ้านกูบ้านเดียวเพราะอากงบ้านกูเนี่ยใจดีไงชวนอากงทุกบ้านมารวมตัวอยู่บ้านเดียวกันแล้วกูตั้งข้าวถ้วยเดียวมึงว่าอากงจะแดกยังไงอ้าว แบ่งคนละช้อนเหรอ ตรรกะตรรกะเหตุผลมึงฟังเหตุผลหน่อย พอเวลากูพูดอย่างนี้ก็รับไม่ได้หาว่ากูบูลลี่ อะไรบ้างที่กูพูดแล้วไม่จริงกูบอกใครพอใจในการไหว้ก็ไหว้ไปแต่มึงต้องรับฟังเหตุผล การไหว้ไม่ใช่เขามากินจริงๆแต่เป็นการระลึกนึกถึงเฉยๆมึงจะซื้อของไหว้มาแล้วเอาไปให้ทานไม่มีใครว่านั่นเป็นประโยชน์นั่นเป็นเรื่องที่ดี แต่ไม่ได้เกี่ยวกับการไหว้แล้วมันไม่ได้เกี่ยวว่าการไหว้นั้นมันจะไปส่งผลว่าเขาจะมากิน มันไม่มี ใครจะมากินอาหารมึงล่ะอาหารนี่มันเป็นอาหารของคนของสัตว์เดรัจฉานมันไม่ใช่อาหารของคนที่ตายไปแล้ว คนตายก็มีอาหารของคนตายสัตว์เดรัจฉานก็มีอาหารของสัตว์เดรัจฉานมนุษย์ก็มีอาหารของมนุษย์เทวดาก็มีอาหารของเทวดาเปรตก็มีอาหารของเปรต นรกก็มีอาหารของนรกกูถามคำถามจริงๆแล้วโคตรเง่าสักการะมึงตายไปเป็นอะไรมึงถึงไหว้แล้วเขาได้กิน มึงรู้เหรอไม่รู้อ้าว มึงอย่าพูดข้างๆกูครู อาจารย์กำลังเดินทางไปงานศพที่วัดหนองจอกจ้าเอาแล้วมึงไปเอาวัดหนองจอกมาจากไหนเนี่ยกูบอกว่าวัดอุตภเปา อีแอดมินกูนี่ก่อนนะ เดี๋ยวกูกำลังของขึ้นอยู่ด้วยนะ แม่ กูบอกว่าอุตภเปามาวัดหนองจอก โดนหมดอะตอนเนี้ย
กำลังเครื่องกำลัง
เครื่องกำลังติดและองค์กำลังลง
ใครใครพิมพ์มาครับว่าไอ้จิ๊กเปล่า
ไอพี
โอ้โหนี่น่าโดนน่าโดน
แล้วปักหมุดด้วยนะ
น่าโดนคนแรก
โอ้ยกูจะบ้าตาย